หน้าที่ของคุณนะครับคือหาทรัพย์ให้ได้เท่านั้นเองนะครับแต่หน้าที่ของพี่ที่จะช่วย support คุณได้ก็คือทำให้คุณได้มีกำไรมากที่สุดในทรัพย์ที่คุณหานะครับช่วยแก้ปัญหาของคุณทุกอย่างทำหน้าที่ช่วยคุณดูแลส่งคุณถึงฝั่งนั่นเองนะครับคุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะหาบ้านมาแล้วเอามาคุยกันแค่นี้เองเห็นไหมมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยแต่พี่จะให้คำแนะนำของคุณตลอดทางเลยตั้งแต่ขบวนการแรกนะจนถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลยว่าผ่านไม่ผ่านไปต่อได้ไหมหรือมี step อะไรบ้างที่คุณต้องคิดคุณต้องระวังนั่นเองนะครับ mission ของคอร์สของพี่นะครับทุกคน RERI นะครับสิ่งหนึ่งนะที่อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับตัวนี้ก็คือการช่วยแก้ปัญหาให้นักลงทุนนะครับในทุกๆเรื่องที่คุณเจอช่วยเปลี่ยนจากเรื่องที่ยากนะครับให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายคุณไม่ต้องมาเอาปัญหาทั้งหมดมาคิดอยู่ในหัวของคุณนะมันจะเครียดเปล่าๆนะคุณเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นไปพักผ่อนบ้างไปหาทรัพย์หลังอื่นไปบริหารเรื่องอื่นๆของคุณที่คุณคิดว่ามันมีความสำคัญนะครับแล้วเรามาคุยกันมีคนช่วยแบ่งเบาปัญหาของคุณไปออกจากสมองของคุณนะคุณแค่บอกปัญหามาหรือบอกความต้องการมาแล้วเรามาคุยกันนะครับคุณจะได้เรียนรู้ปัญหาไปด้วยพร้อมๆกันแล้วคุณก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆตามจำนวนบ้านหรือตามในสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในเรื่องของเคสของคุณเองหรือในเรื่องของเคสของเพื่อนๆในกลุ่มนั่นเองเพราะว่าอะไรนะครับทุกคนในแต่ละวันจะมีคำถามของเพื่อนๆในกลุ่มนักเรียนเนี่ยถามขึ้นมาประจำเลยเคสของตัวเองเป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนี้เห็นไหมเราก็จะได้ฟังไปด้วยถ้าเรายังไม่ได้ทำหรือเรายังไม่ได้ติดปัญหาอะไรหรือยังหาบ้านไม่ได้อย่างน้อยในแต่ละวันอ่ะคุณก็จะได้ความรู้อ่ะเติมเต็มแบบเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก็ดีวิธีการเลือกโน้นเลือกนี้วิธีการตัดสินใจดูโน้นดูนี่ระยะสัดส่วนต่างๆปัญหาต่างๆมีมาของแต่ละคนนะครับเห็นไหมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับช่วยทำให้นักลงทุนเข้าใจกระบวนการปรับปรุงทั้งหมดเห็นไหมแล้วคุณจะมีทักษะความชำนาญมากขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องไปลงมือจุ่มตัวไปเจอปัญหาเองไปแก้ปัญหาเองก็ได้ปัญหาเยอะจริงๆนะครับในเรื่องของการลงทุนเนี่ยบางครั้งอ่ะบางเรื่องที่ไม่เป็นปัญหาก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันเห็นไหมปัญหาเพื่อนก็คือปัญหาของเราเนี่ยแหละเราไม่เจอในวันนี้เราอาจจะไปเจอในอนาคตในวันข้างหน้าก็ได้ถูกต้องไหมครับนะครับและช่วยให้ได้กำไรมากที่สุดนะครับล่นระยะทางในการทำงานและเกษียณได้เร็วที่สุดนี่คือสี่ข้อที่เป็น mission ของคอร์สนะครับเป็นภาระหน้าที่ของพี่ที่จะช่วยทุกคนนะครับไปสู่ยังเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับให้รวดเร็วและได้กำไรมากที่สุดนั่นเองนะครับคอร์ส RERI นะครับช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างสิ่งนี้นะครับพี่ได้เตรียมแนวทางในการแก้ปัญหาให้หมดแล้วในเรื่องของตัวคอร์ส RERI นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะไปต่อหรืออยากจะรู้เพิ่มเติมหรือไม่อยากไปหาที่อื่นแล้วเอาที่พี่ใหญ่เตรียมไว้ให้ดีกว่าว่ามีการ step วางแผนการทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับทุกอย่างมีวางไว้ให้หมดแล้วตาม step ในเรื่องของการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเองนะครับรีวิวบ้านของนักเรียนในคลาสนะคนที่เข้ามานะครับจะมีการรีวิว หรือมีคอร์สกลุ่มปิดในแต่ละเดือนให้อีกนะคุณจะได้รับความรู้ในเรื่องของตัวพี่เองนะครับในเรื่องของการตกแต่งนะครับต่างๆในเรื่องของวัสดุถามตอบกันทุกวันเลยนะครับมีเรื่องถามนะครับคนอื่นก็สามารถเข้ามาดูได้เหมือนกันนะว่าเพื่อนถามว่าอะไรอ๋ออันนี้ตรงกับของเราที่ที่กำลังเจออยู่หรือเปล่าก็สามารถเข้ามาดูคอมเมนต์ต่างๆได้เห็นไหมครับมีการตรวจแบบนะครับอันนี้สิ่งหนึ่งนะที่หลายๆคนพี่รู้เลยว่าเป็นปัญหาของหลายๆคนนะครับคนที่กำลังคิดว่าจะเล่นบ้านไซส์ใหญ่มากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นสองชั้นนะครับมันจะมีปัญหาที่คล้ายๆกันอะในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของสัดส่วนระยะต่างๆเห็นไหมช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการออกแบบวางฟังก์ชันตำแหน่งของห้องต่างๆได้อันนี้เป็นของน้องจุ๋มนะครับรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะช่วยวาง layout ของทาวน์เฮาส์ให้เลยนะครับบอกระยะให้เรียบร้อยนะคือปัญหาต่างๆแต่ละคนอ่ะหนักเบาไม่เท่ากันนะครับบางอย่างที่พี่ก็ได้เอ้ยเกินความสามารถของน้องเขาแต่ละคนได้ก็คือคอยช่วยจัดการแล้วก็ส่งให้เลยนะครับสามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยไหมรู้การวางสัดส่วนของตำแหน่งต่างๆการจัดวางระยะว่าอะไรควรวางตรงไหนมีระยะห่างเท่าไหร่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นของน้องอะไรครับอีกคนนึงน้องโอนะครับเห็นไหมมีผนังให้แต่ว่าไม่รู้ว่าควรจะใช้สัดส่วนในการทาสีของผนังหรือในการขึ้นรูปตัวกรอบโค้งเท่าไหร่ก็ทำสเก็ตแบบให้เรียบร้อยเลยเอาระยะไปเลยครับส่งให้ช่างต่อได้เลยเห็นไหมแค่นี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายแล้วนะครับวางตำแหน่งผังไฟให้นะครับช่วยสเก็ตให้แล้วเอาช่างไปทำต่อเลยว่าอ๋อสัดส่วนห้องขนาดนี้ควรวางแบบนี้ดีกว่านะออกแบบในเรื่องของการแบ่งซอยจำนวนห้องน้ำหรือการเพิ่มห้องน้ำให้นะครับของน้องขวัญอันนี้นะครับเห็นไหมช่วยย้ายตำแหน่งการจัดฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านให้นะครับว่าถ้าปรับใหม่เนี่ยควรตัดตรงไหนออกควรเพิ่มตรงไหนอะไรต่างๆควรเป็นยังไงนะครับได้รู้ปัญหาของเพื่อนๆในกลุ่มในแต่ละวันเห็นไหมถ้าคุณรู้เรื่องแบบนี้คุณสามารถนำความรู้แบบนี้เอาไปประหยัดงบของคุณในการลงทุนหรือในการตกแต่งบ้านได้อีกเยอะเลยนะและเหมือนที่พี่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะมันจะช่วยลดขั้นตอนของคุณไปได้และช่วยประหยัดในเรื่องของงบประมาณและเรื่องของระยะเวลาในการทำงานของทั้งตัวคุณเองและในเรื่องของช่างได้อย่างมากทีเดียวนะครับบางอย่างปัญหาบางอย่างมันเกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อก็ได้ถ้ามันร้ายแรงหรือต้องใช้เงินเยอะถูกไหมปัญหาบางอย่างช่างไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ก็พี่ก็จะได้ช่วยคุณก็คือสเก็ตแบบไปให้แล้วก็ส่งต่อไปให้ช่างให้ช่างได้ทำตามนั่นเองนะครับนะครับช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ detail รางน้ำช่วยในเรื่องของคอมเมนต์หน้าตาบ้านต่างๆให้ด้วยนะครับเห็นไหมนี่แหละสิ่งที่คนที่เข้ามาในคลาส ไอ ไอ ที่จะได้ตรงจุดนี้ไปนะครับช่วยคอมเมนต์ในเรื่องของตัวหน้าตาให้วางแนวทางให้ว่าทำแบบไหนดีช่วยเลือกตัวรูปแบบโคมไฟให้ด้วยนะครับแบบไหนที่จะเหมาะมันดีไม่ดียังไงนะครับเห็นไหมในไลน์กลุ่มจะมีอัลบั้มรวมงานออกแบบให้อีกนะครับพวกค่าของค่าแรงต่างๆไอเดียกรอบผนังหน้าต่างโค้งนะครับแหล่งรวมซื้อของทางออนไลน์ที่ราคาถูกเยอะแยะแหล่งรวมตัวไอเดียหน้าตาบ้านต่างๆไอเดียการออกแบบรั้วการออกแบบสวนหลังบ้านมีรูปแบบหน้าต่างมินิมอลอะไรให้คุณได้เลือกหยิบมาใช้ได้เลยนะครับมีแบบตัวอย่างหรือถ้าใครยังไม่มั่นใจก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็ ยังถามได้นะตัวนี้ดีไหมวัสดุเป็นอะไรค่าใช้จ่ายแพงไหมควรทำดีไหมเอาอันไหนมาทำได้บ้างอะไรเงี้ยเห็นไหมทุกคนและในปีหน้านะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับตัวเนี่ยตัวเรื่องราวทั้งหมดที่พี่เล่าให้ฟังนะครับคือจะเป็นตัวคอร์สของ ไอ ไอ ในปีหน้าจะมีโบนัสคอร์สให้อีกสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนแล้วก็นักเรียนเก่าทุกคนได้มาเรียนรู้กันนะครับเปลี่ยนบ้านคุณให้เป็นคาเฟ่สุดอินเทรนด์นะครับไอเดียที่คุณจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานใหม่ๆของคุณในปีหน้าได้ต่อยอดได้อีกนะโบนัสตัวที่สองนะครับการสร้างสรรค์พื้นที่พักผ่อนที่แสนสบายสไตล์มินิมอลเห็นไหมมันสามารถทำเงินให้คุณได้ทั้งนั้นเลยนะท่านตัวนี้ถ้าคุณนำไปใช้แบบถูกหลักการแบบให้มันมีประโยชน์เกิดประโยชน์สูงสุดอ่ะคุณสามารถหยิบใช้ความรู้นี้ในได้ทั้งทุกๆมิติที่คุณต้องการเลยนะครับเห็นไหมการแต่งห้องนะครับการแต่งบ้านยังไงไม่ให้ตกเทรนด์เนี่ยเป็นหมวดของงานตกแต่งที่ยิ่งใครมีงานคอนโดคุณก็สามารถ เอาไปประยุกต์ใช้กับงานคอนโดของคุณได้การออกแบบ palette สีของบ้านที่ดูกลมกลืนบางคนไม่แม่นเรื่องสีว่าจะใช้สีหลักการใช้สียังไงในบ้านให้มันดู soft ๆให้ดูอบอุ่นมินิมอลบ้างมีตัวอย่างเฉดสีให้คุณได้เลือกได้หยิบใช้เลยนะครับตัวนี้นะเห็นไหมอันนี้เป็นของแถมนะครับจริงๆมันมีราคามูลค่าของมันนะประมาณตัวคอร์สนะครับที่พี่คิดมาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่อันนี้เป็นโบนัสคอร์สพิเศษให้จริงๆนะครับสำหรับคนที่คิดว่าจะมาลุยด้วยกันนะครับให้พี่เป็นที่ปรึกษาให้เป็นพี่เลี้ยงให้นะและสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือคนที่อยู่ตั้งแต่ตอนแรกคุณเตรียมตัวรอไว้เรียนสดได้เลยนะครับในต้นปีหน้านะฮวงจุ้ยเพื่อการปรับปรุงบ้านด้วยพลังบวกเห็นไหมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกสำคัญอีกเรื่องนึงสำหรับคนที่จะไปต่อนะครับสามารถให้คำแนะนำกับลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยคุณจะรู้หลักการวางต่างๆให้คำแนะนำกับลูกค้าได้หรือดูบ้านตั้งแต่ตอนแรกว่าอะไรควรที่จะแก้ไขบ้างมันติดประเด็นเรื่องฮวงจุ้ยในจุดไหนไหนบ้างนะครับอันไหนมีผลเสียผลดีไม่ดีอันไหนดีแล้วอันไหนมีผลเสียสามารถรู้หมดนะครับตัวนี้โอเคไอเดียทั้งหมดที่มอบให้สามารถนำไปใช้ต่อยอดได้ในงาน passive แบบปล่อยเช่าเห็นไหมทุกคนความสำคัญของตัวโบนัสคอร์สเนี่ยที่จะเป็นงานตกแต่งเนี่ยเพื่อเตรียมตัวที่จะเกษียณในอนาคตได้เลยสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนสิ่งที่ทุกคนตั้งเป้าไว้อะที่ปลายทางก็คืองานเกษียณถูกไหมก็คืองานปล่อยเช่านั่นเองที่มันจะตอบโจทย์งานเกษียณนะปล่อยเช่าก็คือเช่นห้องเช่าบ้านเช่าต่างๆคุณต้องใช้พื้นฐานความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับในเรื่องของการตกแต่งห้องเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของค่าเช่าให้คุณมีค่าเช่าที่เพียงพอในส่วนของตัวรายรับที่เป็นตัว passive ของคุณนั่นเองนะครับพี่เตรียมป้อนข้อมูลไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ววางแผนอนาคตไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าคุณมีทักษะพวกนี้พื้นฐานเนี่ยแบบนี้ในการตกแต่งมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นการดีนะครับคุณสามารถนำไปต่อยอดได้เป็นประโยชน์มากกับตัวคุณได้จริงๆนะครับเห็นไหมถ้าเราลองมาเปรียบเทียบดูคุณดูรูปนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบดูก็คือเป็นเรือลำหนึ่งใช่ไหมเราลงมาดูภาพนี้พร้อมๆกันนะครับลำนี้อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนะครับถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับนักลงทุนทั่วๆไปนะที่คุณกำลังทำอยู่ที่ไม่ได้มีทิศทางหรือไม่ได้มีความชำนาญมากแต่คุณก็อยากจะมาลองดูอยากเดินทางไปด้วยคุณอยากจะประสบความสำเร็จด้วยแต่คุณยังไม่มีความชำนาญที่มากพอที่จะแก้ปัญหา ตัดสินใจปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวเองหรือคุณอาจจะเจอหนทางอุปสรรคต่างๆที่ไม่มีใครเคยบอกคุณอ่ะคุณก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเจออะไรบ้างแต่คุณก็อยากลองเห็นไหมคุณจะไปแบบไม่มีทิศทางเลยนะครับเจออะไรก็มาว่ากันอีกทีอาจจะเจอคลื่นแรงบ้างในบางครั้งก็เหมือนกับเจอปัญหาที่ร้ายแรงนั่นเองนะแต่คุณก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้กลางคืนคุณก็จะนอนไม่หลับเพราะเรือมันก็จะโคลงเคลงโยกเยกคุณก็จะคอยบังคับทิศทางเรือไม่รู้มันจะพัดไปทิศทางไหนก็ต้องไปตามกระแสลมนั่นเองคือไปแบบอาจจะจุดมุ่งหมายมันอาจจะคลาดเคลื่อนอ่ะมันอาจจะไปถึงเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าคุณมาดูรูปนี้พี่จะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับรูปนี้ก็เปรียบเสมือนคอร์ส RERI ที่อะไรครับมันมีความชัดเจนในตัวของมันคือคุณจะรู้ระยะเวลาไปถึงเป้าหมายของคุณได้อย่างชัดเจนว่ามันใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะถึงเป้าหมายของคุณถึงฝั่งคุณไม่ต้องเป็นคนขับเองก็ได้มีพี่เป็นกัปตันที่คอยนำพาคุณไปคุณติดอะไรคุณมาถามพี่มีห้องประชุมให้คุณได้นั่งประชุมมีห้องนอนให้คุณได้พักผ่อนถึงเวลาคุณก็มีสัญญาณเตือนบอกเรือลำนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบ จี พี เอส นำร่องมีความเร็วที่มาตรฐานมีความปลอดภัยสูงมีเพื่อนๆร่วมทางที่เป็นนักลงทุนหรือเป็นคนร่วมอุดมอุดมการณ์คุณสามารถเดินไปทักทายเพื่อนๆได้ที่มาพร้อมกับคุณลงลำลงเรือลำเดียวกันสามารถไปพูดคุยได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้ขอคำแนะนำได้เห็นไหมคุณมีห้องฟิตเนสให้ออกกำลังกายคุณมีห้อง home theater ให้ดูพอถึงเวลาก็ถึงแล้วแค่นั้นเองคุณมีอุปกรณ์เพียบเลยในเรือให้คุณได้หยิบขึ้นมาใช้ให้คุณได้พักผ่อนในขณะที่คุณเดินทางอยู่เห็นไหมครับความแตกต่างตรงนี้คุณไม่จำเป็นต้องรู้ปัญหาทั้งหมดหยุดก็ได้แต่ถ้าคุณมีคนที่ช่วยคุณแก้ปัญหามันก็จะดีกว่าอยู่แล้วเห็นไหมครับเหมือนที่พี่บอกคุณนะครับทุกคนครับรู้ไหมครับว่าในวันใดวันหนึ่งนะที่คุณเจอปัญหาแล้วคุณไม่สามารถไปต่อได้เนี่ยคุณจะทำยังไงครับคุณถามตัวเองนะว่าอ่าตอนนี้คุณยังไม่ตัดสินใจใช่ไหมเอ้ยไว้เจอปัญหาหนักๆก่อนแล้วกันค่อยมาขอความช่วยเหลือหรือค่อยมาลงเรียนคอร์สดีกว่าคุณจะรอให้ปัญหานั้นมันเกิดก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจตามมาแก้ไขทีหลังนะคุณไประหว่างทางแล้วคุณไปติดปัญหาแล้วคุณมีค่าใช้จ่ายจ่ายไปเยอะแล้วอะแล้วคุณจะให้ไปช่วยแค่ว่าเฮ้ยปัญหามันยากเกินที่จะย้อนกลับมาแล้วอะบางครั้งนะครับปัญหาบางอย่างมันก็สุดเต็มที่แล้วเหมือนกันนะคุณต้องเอาตัวรอดตรงนั้นไปก่อนแล้วแล้วคุณค่อยมาเริ่มใหม่อะถึงจะดีที่สุดเริ่มมา step แรกใหม่อะพี่สามารถช่วยคุณได้ได้มากอย่างเต็มที่นะครับในตรงนั้นนะหรือว่าถ้ารอถึงสิ้นปีนี้แล้วคุณค่อยตัดสินใจนะหรือรอถึงปีหน้าคุณค่อยมาว่ากันอีกทีรอให้โบนัสหายก่อนรอให้ราคาดีๆในวันนี้ในคืนนี้มันหายไปก่อนหรือรอให้ราคามันขยับขึ้นนะหรือรอให้ปัญหาทุกอย่างมันมัดตัวจนแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องการความช่วยเหลือด่วนอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะดีกว่าไหมนะถ้าวันนี้ตอนนี้คุณตัดสินใจนะเพราะคุณมีช่วงเวลาที่ดีที่สุด free energy ที่ดีที่สุดแล้วคุณยังเลื่อนออกไปนะบอกเดี๋ยวปีหน้าคุณค่อยมาลุยกันแล้วกันแล้วคุณปล่อยให้โอกาสช่วงเวลาดีๆแบบเนี้ยที่มีที่พี่มีข้อเสนอแบบเนี้ยดีๆให้กับคุณนะครับเกิดขึ้นนะแล้วอะไรจะมาการันตีว่าปีหน้าคุณจะไม่เลื่อนมันออกไปอีกนี่คือจุดหนึ่งเหมือนกันนะที่มันจะเป็นโอกาสที่พี่ส่งมอบให้กับคุณนะครับที่เป็นของขวัญในช่วงก่อนจะถึงปีใหม่ปีข้างหน้าหรือสิ้นปีนี้นะครับเห็นไหมครับว่า มันมีความพิเศษมีความอะไรหลาย ๆ อย่างที่คอย support ให้คุณอ่ะแล้วมาร่วมทางเดินทางไปพร้อม ๆ กัน ร่วมลงมือลำเดียวกันอ่ะลงเรือลำเดียวกันนะครับ แล้วมันจะไปต่อนะครับ พี่จะได้ปูทางให้คุณแล้วช่วยวางแผนให้คุณในแต่ละ step อ่ะนะครับ มันจะดีกว่าไหมนะครับ พี่ไม่อยากให้วันนี้นะครับเป็นแค่แรงบันดาลใจให้สำหรับใครหลายคนนะคิดว่าเออมันก็ดีนะ แต่ยังติดประเด็นในใจนะที่ฟังจบแล้วก็จบไปใช่ไหมครับมอดไปนะ แต่พี่อยากให้มันเป็นวันนี้เป็นวันที่คุณได้ตัดสินใจที่จะได้ลงมือทำว่าฉันจะเอาจริงนะครับ อยากจะเปลี่ยนชีวิตของคุณจริง ๆนะครับ และธุรกิจของคุณจริง ๆ ด้วยนะครับ ใครเรียนรู้ได้มาก หรือเอาความรู้จากตรงนี้ไปได้เยอะเท่าไหร่ มันก็จะคุ้มสำหรับคุณ ความรู้ทั้งหมดนี้แหละ มันจะเอาไปช่วยในการเพิ่มกำไรของคุณและลดค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงของคุณ ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ คุณจะเห็นผลลัพธ์มากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ สามสี่ เดือนต่อจากนี้ไปนะครับ มันดูเหมือนไม่นานนะทุกคน แต่มันจะเป็นเวลาที่มากพอนะครับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้สำหรับคนที่ตัดสินใจและเปลี่ยนธุรกิจของคุณได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์นะ คุณยังมีความลังเลอยู่ไลน์กลุ่มที่พี่บอกไปจะช่วยคุณได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีไอเดีย แต่คุณมีประสบการณ์ คิว แอนด์ เอ ทั้งหมดและโบนัสคอร์สที่เป็นงานตกแต่งจะช่วยคุณอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้เนื้อหาทั้งหมดที่เป็นกระบวนการที่พี่เล่ามาทั้งหมดนะครับ ไอเดียในการออกแบบต่างๆ อีกมากมายนะ จะรอคุณอยู่รอช่วยคุณเสมอนะครับ ในตลอดทุกเส้นทางที่คุณเดินทางอย่างแน่นอนนะครับ อย่ามีข้ออ้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับทุกคน คอร์สตัวนี้รองรับสำหรับคนที่จะเอาจริงและมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะสร้างพอร์ต passive และเกษียณตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับ ตัดสินใจครับทุกคน โอกาสเป็นของคุณนะครับ ลุยครับ